สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Obvious Atoms: The Story of a Successful Businessman เขียนโดยโรเบิร์ต อับเดกราฟ หนังสือเล่มนี้นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของชายธรรมดาคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างไม่ธรรมดา โดยใช้หลักสามัญสำนึกที่เรียบง่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ผู้ประกอบการที่มีความทะเยอทะยาน หรือเพียงแค่มองหาแรงบันดาลใจ บทเรียนที่มิ้นจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเองค่ะ เรื่องที่ 1 พลังของการสังเกต โรเบิร์ตนะคะ เน้นความสำคัญของการสังเกตในธุรกิจ เขาให้เหตุผลว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ อย่างในหนังสือเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เชี่ยวชาญที่สามารถมองเห็นโลกตามที่เป็นจริงค่ะ คือพวกเขาเนี่ยสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองเห็นแต่ปัญหา และสามารถหาทางออกที่คนอื่นมองข้ามไปได้ ด้วยการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มีทักษะ ผู้ประกอบการเนี่ยจะสามารถระบุ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโอกาสที่คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นได้ค่ะ เรื่องที่ 2 สามัญสำนึกและความเรียบง่าย เรื่องนี้นะคะ โรเบิร์ตเน้นย้ำถึงความสำคัญของสามัญสำนึกและความเรียบง่ายในการดำเนินธุรกิจ เขาให้เหตุผลว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยสามารถจะตัดเสียงรบกวน แล้วก็มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ พวกเขานะคะสามารถทำให้ปัญหาที่ซับซ้อนง่ายขึ้น และค้นหาวิธีแก้ปัญหาง่ายๆที่ได้ผล ด้วยการเน้นที่ความเรียบง่าย แล้วก็สามัญสำนึกค่ะ ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงความยุ่งยากที่ไม่จำเป็น แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วและง่ายดายยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องที่ 3 ความคงอยู่และความมุ่งมั่น เรื่องนี้นะคะ โรเบิร์ตเน้นย้ำถึงความสำคัญของการคงอยู่และความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจ โรเบิร์ตให้เหตุผลว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ไม่เคยยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรค พวกเขาเนี่ยจะเต็มใจที่จะทำงานหนัก แล้วก็ผลักดันต่อไปแม้ว่าสิ่งต่างๆจะยากก็ตามค่ะ ด้วยการพัฒนาความภาคเพียร ความมุ่งมั่น ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะสามารถเอาชนะความท้าทาย ที่เขาเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ความพ่ายแพ้ที่พวกเขาจะต้องเผชิญ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ค่ะ เรื่องที่ 4 ความซื่อสัตย์ เขาให้เหตุผลว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มักมีความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาในการติดต่อกับผู้อื่น พวกเขานะคะมีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความไว้วางใจและความมั่นใจ ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกค้า คู่ค้า และพนักงานได้ด้วยการให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ค่ะ เรื่องสุดท้ายความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม โรเบิร์ตให้เหตุผลว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มักมองหาวิธีใหม่ๆและสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ พวกเขาเนี่ยจะเต็มใจที่จะเสี่ยงแล้วก็ลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อก้าวนำหน้าคู่แข่งด้วยการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นวัตกรรม ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสร้างผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการใหม่ที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปได้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ หลักการที่ระบุไว้ใน Obvious Atoms นั้นมีความเกี่ยวข้องในปัจจุบันพอๆกับตอนที่หนังสือได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรก ด้วยการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มีทักษะ มุ่งเน้นไปที่สามัญสำนึกและความเรียบง่าย พัฒนาความเพียรพยายามและความมุ่งมั่น ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในสาขาใดก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าต้องการยกระดับธุรกิจของคุณไปอีกขั้น บทเรียนที่มิ้นแบ่งปันในวันนี้นะคะ จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ในตอนนี้ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย